เห็นบอกว่าได้แบรนด์เยอะมากเลยไอ้ป้าย55เนี่ย
นี่แหละกระสอบนี่แหละ มาลุ้นกัน
สเวตเตอร์คอกลมพี่ เมื่อกี้ย้ายตำแหน่งอยู่ค่ะพี่ก็เลยช้านิดนึงสเวตเตอร์คอกลมนะคะ ป้าย55พี่ลูกค้าบางท่านเรียก Eagle นะคะ ตัวนี้ปูจัดราคาโปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะเหมือนกันเลย 6,500 เหลือแค่ 5,900 บาทนะคะรหัส CF สำหรับกระสอบใหม่นะคะพี่ EG1 ค่ะ รหัส CF กระสอบใหม่ EG1 ค่ะพี่ รหัส CF กระสอบใหม่ EG1 ค่ะ ป้ายนี้มีฮูดไหม ฮูดหมดแล้วพี่ป้ายนี้ฮูดหมดแล้วเพราะว่าวันนั้นมันเหลือลูกหนึ่งแล้วที่ว่าปูไลท์ประมาณ10กว่าลูกติดกันอะแล้วก็โละขายไป โละไป 5,900 อ่ะหมดแล้วพี่ที่ว่าวันนั้นเราเปิดได้ละ ADLV อ่ะ ไอที่ว่าคอลเลคชันลิซ่า
เด็กอมยิ้ม
เด็กอมยิ้มอ่ะใช่ป้ายนี้แหละ
เด็กกินลูกอม โอ้โปโล
โปโลมา ตัวนี้ 6,500 เหลือ 5,900 พี่ 6,500 เหลือ 5,900 6,500 เหลือ 5,900
โปโลไปก่อนเลยตัวแรก แบรนด์ออกแล้ว
ใครอยากจะได้รหัสไหนนะคะที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้นะพี่พิมพ์รหัส CF ทางสีฟ้าได้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะ
โอ้ยตัวนี้
6,500 เหลือ 5,900 พี่
วาง สวยมาก
สเวตเตอร์คอกลมนะคะ55 MTM ค่ะรหัสนี้กระสอบนี้นะคะ
ตัวใหญ่ โอเวีย
กระสอบ 80 โลนะคะพี่หากระสอบ 80 โลนะน้ำหนัก 80 กิโลมาลุ้นงานในกระสอบกันค่ะพี่มาลุ้นงานในกระสอบกันค่ะ
นี่สวยมากหมีงานปัก
นี่มาแล้ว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 รีวิวรอเรือ11ค่ะพี่หารีวิวรอเรือ11ค่ะโปรเหลือ 5,900 บาทจ้ะพี่
ครับ
รีวิวรอเรือ11ค่ะใครจะรับพิมพ์ได้เลยค่ะรอเรือ11ค่ะ โปรเหลือ 5,900 บาทพี่
ฟอนต์งานปัก
รีวิวรอเรือ11ค่ะ
H&M
รอเรือ11ค่ะพี่ใครจะรับพิมพ์ได้เลยค่ะกระสอบนี้รอเรือ11ค่ะมาลุ้นกันค่ะพี่
โอ้ตัวนี้เท่มากเลยมัดย้อมตัวนี้ สวยมาก
สวยอ่ะ
ตัวนี้ สู้ยังสวยเลย
ผ้ายังใหม่เลยอ่ะ นี่จัดราคาโปรให้ลูกค้ามี3ป้ายนะที่พี่จัดนะ พี่จัดให้3ป้าย มี
นี่งานปัก
55 KKK แล้วก็ DY พี่มี3ป้ายที่จัดราคาโปรให้
ไนกี้ปักมินิมอล
นิกกี้ ผ้าก็ถือว่า งานมันออกเหมือน DY ไหมสำหรับความรู้สึกพี่นะ
ใช่
งานออกเหมือน DY
มิกกี้เมาส์
อุ้ย ฝั่งไหนพี่ ลูกค้ามาได้ทั้งเชอรี่ทั้งมาดิ ฉันก็ต้องเจอบ้างดิวะ
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิเออพี่ต้องเจอบ้างดิวะ เนี่ย เออ
มาดิเราเจอแค่รอบเดียว
มาดิเจอรอบเดียว อยากจะสะบัดเสื้อให้ได้อย่างพี่คนนั้นบ้างเลยอ่ะ <laughs> รอเรือ11จ้ะ ที่รักพิมพ์ได้เลย ที่รักพิมพ์ได้เลยดิกกี้ค่ะ ดิกกี้ค่ะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าน้องๆแพ็คของนะคะ นี่ ตัวนี้โปร 5,900 พี่ตัวนี้โปร 5,900 นะคะความผ้าก็จะเหมือนกับ DY เนาะความผ้าของเขา เหมือนกันกับ
ใหญ่
DY ค่ะ ปักมาแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยแบรนด์เดียวกันกับหมีหัวขาดเลย แบรนด์เดียวกันเลยกับหมีหัวขาด
แต่แค่คนละลายกัน
ใช่แค่คนละลายแต่แบรนด์เดียวกันเลยเธอ ผ้าสวยนะ ซักสักหน่อยแจ่มเลย ซักสักหน่อยโอ้ยตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร
ก็ไม่ใช่แต่
โอ้โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิโอ้ลูกค้า ตัวใหญ่มาก มากมาก เอาดิ พี่เขายังสะบัดได้ทำไมเราสะบัดไม่ได้นี่ <laughs> อาดิดาสค่ะ <laughs> รอเรือ11ค่ะพี่ รอเรือ11พี่
สวยงานปัก
ไอ้ป้ายนี้เราเคยเจอไหมเชอเนี่ยเชอเราเคยเจอไหม
จำไม่ได้เลยนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะเออแต่ผ้าสวยอ่ะผ้าใช้ได้เลยพี่ รอเรือ11พี่
นี่
หมีหมีหมีหมาหมาหมาหมูหมีหมูหมามีมาหมดเลย มีหมีมีหมามีหมู นี่สกรีนแน่นแน่นเต็มเหนียวพี่
สกรีนไม่แตก
นี่ ทรีนค่ะนี่ทรีนฟิลล่าฟิลล่ารูปทรีน รูปทรีนเออ ใครชอบพิมพ์ไปเลยนะคะส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่นะพี่นะ EG1 ค่ะสำหรับกระสอบใหม่นะคะ
ชอบก็จัดเลยลูกค้า
ชอบก็จัดไปเลยผ้าถือว่าสวยงามค่ะสวยงาม
แอปเปิลนะ <laughs> แอปเปิล
จริงเหรอเจ้าทำให้พี่ตกใจตลอดเลยโอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยพี่โอ้ ดูผ้าดิ โคตรใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยอ่ะ มันต้องเจอบ้างดิวะ จะมาเจอแค่กระสอบเดียวได้ไง
แอบอยู่ก็ได้
ถูกไหม มันต้องเจอบ้างแหละ อุ้ยพี่ดูดิ ตัวใหญ่ๆอ่ะ โคตรสวยเลย สวยมากเลย
ผู้ใหญ่มากป่ะ
นี่ดูมันล่วงลงไปนะ ไม่ต้องถามว่าปักฟอนต์สกรีนมีเยอะหรือเปล่า
เพียบ
เนี่ย JCB พี่ไม่ต้องถามเลยปักฟอนต์สกรีนเยอะไหมนะ
ฟูแฮม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้กลับด้านอ่ะโอ๊ยกลับด้านเราแป๊บนึง กลับด้านเราแป๊บนึงโอ้โหตัว C ให้มันรู้ไปว่ามันมองไม่เห็น <laughs> ตัว C พี่ 5,900 พี่จัดนะจัดนะ รอเรือ11นะกระสอบนี้นะ
กลับด้านนั้นก็แคนการูนะ
เกตโอ้โห พี่ดูงาน อะไรอ่ะ
713
จาเบ็ดมันคืออะไรอ่ะซิปหน้าเหรอ
ไม่ใช่713เกรดบี
มีเหลืออยู่ลูกนึงเปล่า เหลือลองไปดูก่อน
นี่งานปากลูกค้า
น่าจะเหลือลูกหนึ่ง รอเรือ11ค่ะกระสอบนี้รอเรือ11เอาไวเลยพี่รอเรือ11
จัดโปรอยู่นะ
6,500เหลือ 5,900 พี่ หยิบมาหน่อย นั่นไง OI จริงๆด้วยโห
เอาไอ
OI จริงๆด้วยพี่ ช่ำไปใหม่มากเอาดูผ้าใกล้ๆเลย ใหม่มากค่ะรอเรือ11กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะคะใครจะรับพิมพ์ได้เลย ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่พี่จ๋า EG1 ค่ะ กระสอบใหม่ EG1 ค่ะโคตรใหม่เลยอ่ะ ใหม่มากเลยอ่ะ
ไหนกิ๊บ
ใหม่มากเลย ใหม่แบบใหม่มากๆเลย ผ้าสวยผ้าสวยผ้าสวย
งานปากงานปาก
ซ้ำๆไปซ้ำๆไป
เรียบๆก็ท็อป 10 ลูกค้า
นี่ดูดิ คืองานมันราคามันไม่สูงนะแต่คุณภาพงานก็ถือว่าเฮ้ยออกดีนะ
ออกดีมาก
หัวผ้ามีแบบเนี่ยดูดิ หัวผ้าถือว่าออกดี พวกแบรนด์อะไรต่างๆก็ถือว่ามีออกนะคะมีออก นะ ใครชอบค่ายไหนสำนักไหนก็ไปจัดเอาได้พี่นะเพราะว่าวันนี้ก็เปิดให้หลายค่ายมากเลย เปิดให้หลายสำนักเลยพี่ นี่ เปิดให้แบบว่า
แชมเปี้ยน
เยอะมากเลยพี่วันนี้ นี่ดูดิ
ตัวใหญ่ๆ
วันนี้ ให้ลูกค้าดูกันหลายสำนักมากนะคะ โอฟิลล่า
การ์ตูน
รอเรือ รอเรือ11อันนี้กลับด้านอ่ะพี่เกียรติไอ้นี่แล้วอะ แชมเปี้ยน 5,900พี่อันนี้เหลือ 5,900เหลือ 5,900ค่ะ เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ
โอ้โปโล
ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ
ได้2ตัวแล้ว
Ralph and Lauren นะคะตัวนี้ผ้าก็ถือว่าสวยงามนะคะสวยงามสัดส่วนตำหนิมีบ้างนะพี่นะประมาณสัก 5-10% นะคะ feel ผ้าก็จะคล้ายๆกับ DY นะคะแต่ว่า ถ้าพูดถึงแล้ว DY ออกดีกว่าไหม เฮ้ยสวยสวย
BY ดัตอาดิดาส
อาจจะหัวผ้าแล้วแต่กระสอบพี่หัวผ้าแล้วแต่กระสอบ
แล้วแต่กระสอบตอบไม่ได้เหมือนกัน
ปลาโลมา หัวผ้าแล้วแต่กระสอบ นะ บางกระสอบหัวก็ออกดีมาก บางกระสอบหัวก็ออกน้อยนะคะ อ่ะบักกะลูค่ะ หัวผ้าก็แล้วแต่กระสอบเลย เพราะว่าลูกค้ามาเปิด55บางกระสอบก็สวย สวยมากสวยน้อย นะมีคละกันไปผ้ากระสอบมือสองมีความเสี่ยงนะคะพี่นะ ผ้ากระสอบมือสองมีความเสี่ยงนะคะพี่ต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อนสั่งซื้อผ้ามือสองนะ
ชิบะชิบะ
ผ้ามือสองซื้อแล้ว ไม่ได้รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีนะคะ
ทอมมี่
ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนส่วนใครชอบกระสอบนี้รอเรือ11เซเตอร์คอกลมเกาหลีป้ายคิกสุ ป้ายคิกสุหมดพี่ 045H ใช่ไหมคะ พี่เล่น LV เลยอย่าติดกับป้ายในกระแส เชื่อปู LV เลย อย่าติดกับแค่ป้ายในกระแสเปิดใจ ในของสวยแน่นอน
จะไม่ผิดหวัง ซาร่า
นี่คุณน่ารัก เอ๊ะ หรือว่าเชอรี่มันหายากแล้ววะเดี๋ยวนี้ เราก็เลยไม่ค่อยจะเจอ เราจะเจออยู่ตัวหนึ่งนะเมื่อเช้า เจอกระสอบนี้กรีดบ้านแตก เจียวดาโน แต่กระสอบนี้ออก OI ไง กระสอบนี้ออก OI นี่ดูดิ
โอ้ งาน US งานปรับ USA เนี่ย
เอาดออุ้ยตัวนี้งานรุ่นเก่า อุ้ยตัวนี้งาน USA พี่ เอาดอรุ่นเก่าค่ะตัวนี้ สวยค่ะสั่งมา3ก้อน018สวยค่ะไซส์งามส่งเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ตัวนี้งาน USP Outdoor ป้ายเก่ามากแล้ววะ ป้ายเก่ามากแล้วอ่ะอันนี้ป้าย55นะคะพี่นะป้าย55ป้าย55อ่ะมาต่อป้ายสุดท้ายป้าย KKK กันค่ะ พี่ทำเอากระสอบมาเย็บให้หน่อย ป้ายสุดท้ายป้าย KKK พี่ ให้ลูกค้าคิดว่าเสมือนว่า Pusitarr อยู่ปากซอยบ้านนะพี่นะ Pusitarr อยู่ปากซอยบ้านพี่ นะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับแล้ว